Movie4U ขอเสนอ The Boys ซีซั่นที่ 4 ตอนที่ 4 หลังจากความวุ่นวายภายในตอนที่ 3 ที่ The Seven ได้สมาชิกใหม่ แถมหนึ่งในนั้นก็ยังเป็นโจทก์เก่าของ Starlight อีกด้วย และเนื้อหาในตอนนี้จะยิ่งเข้มข้นขึ้นไปอีก เรื่องราวจะเป็นแบบไหน เรามารับชมรับฟังกันเลยครับ เรื่องราวในตอนที่ 4 เริ่มขึ้นมาที่ห้องทดลองลับใต้ดินของตึกวอตทาวเวอร์รปภ.ผู้ควบคุมดูแลกล้องวงจรปิดได้แจ้งกับทางเจ้าหน้าที่ว่าจู่ๆกล้องวงจรปิดทุกตัวก็มืดสนิทมองไม่เห็นอะไรเลย ต่อจากนั้นลิฟต์ที่ใช้ลงมาที่ห้องใต้ดินนี้ก็เคลื่อนลงมาเหมือนมีใครสักคนกำลังใช้ลิฟต์ตัวนี้ เพื่อลงมาที่ห้องทดลองลับใต้ดินแห่งนี้อยู่ ทางด้านของรปภ.จึงได้หยิบปืนขึ้นมาเล็งที่ประตูลิฟต์นั่นทันทีพอรู้แล้วว่าอาจจะมีภัยกำลังใกล้เข้ามา แต่เมื่อประตูลิฟต์ถูกเปิดออก คนที่อยู่ด้านในลิฟต์นั่นก็ไม่ใช่ใครโฮมแลนเดอร์นั่นเองเมื่อรปภ.และเจ้าหน้าที่ในห้องทดลองเห็นก็ต่างโล่งอกโล่งใจที่ไม่ใช่คนอื่นคนไกล ที่แท้ก็คือจอห์นเด็กชายได้เคยถูกขังไว้ที่ตึกแห่งนี้ เพื่อทำการทดลองตั้งแต่ยังเด็ก แต่วันนี้เขาไม่ยอมให้คนในห้องทดลองเรียกเขาว่าจอห์นแต่ต้องเรียกเขาว่าโฮมแลนเดอร์เท่านั้น ในมือของโฮมแลนเดอร์ตอนนี้เขาน่ะถือกล่องเค้กเข้ามาที่ห้องทดลองนี้ด้วย พร้อมกับกล่าวทักทายมาร์ตี้เจ้าหน้าที่อาวุโสของห้องทดลองลับแห่งนี้อย่างสนิทสนม ตัวของโฮมแลนเดอร์เองนะก็เอ่ยปากว่าไม่น่าเชื่อเลย ว่าเขาน่ะกลับมาที่นี่อีกครั้ง จากนั้นก็สั่งให้เจ้าหน้าที่หญิงคนหนึ่งไปเอาจานใส่เค้กในกล่อง เพื่อให้ทุกคนในห้องนี้ได้กินกัน ส่วนคนอื่นๆในห้องก็ต่างพากันยืนนิ่ง และมีท่าทางที่หวาดกลัวเมื่ออยู่ต่อหน้าของโฮมแลนเดอร์ภายในห้องทดลองนี้มีทั้งเจ้าหน้าที่หน้าเก่าอย่างแฟรงค์ซึ่งเป็นผอ.ผู้ช่วยกับมาร์ตี้รวมทั้งเจ้าหน้าที่หน้าใหม่รวมกันประมาณ 10 คน และโฮมแลนเดอร์ก็ยังได้ถามหาบาบาร่าผู้เป็นผอ.ใหญ่ของที่นี่ด้วย แต่มาร์ตี้ก็บอกว่าเธอนั้นไม่อยู่ที่นี่เพราะออกไปทำงานนอกสถานที่วันนี้พอดีโฮมแลนเดอร์ก็เลยขอให้มาร์ตี้ไปตามบาบาร่าเพื่อให้มาร่วมงานคืนสู่เหย้าในวันนี้ด้วยกัน และเมื่อพนักงานเตรียมจานสำหรับเค้กของทุกคนพร้อมแล้วโฮมแลนเดอร์นั้นก็เรียกให้ทุกคนมาล้อมวงกินเค้กนี้ด้วยกันเหล่าเจ้าหน้าที่แม้จะรู้สึกหวาดกลัว แต่ก็ต้องยอมทำตามที่โฮมแลนเดอร์สั่งอยู่ดีตัดภาพมาที่บุชเชอร์ในขณะที่กำลังอาบน้ำอยู่ อาการข้างเคียงของคอมพาวีที่เขาฉีดจนเกินขนาดก็เริ่มกำเริบขึ้นมาอีกครั้ง ที่กลางหลังของเขาด้านในมีตัวปรสิตขนาดยาวเลื้อยไปตามแผ่นหลังของเขา มันส่งผลทำให้บุชเชอร์ที่ยืนอยู่ล้มลง จนหัวไปฟาดเข้ากับก๊อกน้ำฝักบัวเข้าที่หัวไปเต็มๆ บุชเชอร์นอนมึนอยู่ที่พื้น แล้วจู่ๆเบกกี้ภรรยาผู้ล่วงลับของเขาก็โผล่มาเตือนสติให้บุชเชอร์ว่าโลกนะไม่อวสานเพราะชีวิตเสงเคร่งของเขาจบลงหรอกนะ และก็ขอให้เขาลุกขึ้นมา จากนั้นเบกกี้ก็ยื่นมือให้บุชเชอร์จับ บุชเชอร์ได้ยื่นมือไปเพื่อคว้ามือของภรรยาที่ล่วงลับไปแล้วของเขา แท้จริงเขาพยุงตัวเองขึ้นมาได้ เพราะจับกับคออ่างอาบน้ำเอาไว้ เบกกี้ภรรยาของเขาตอนนี้ได้หายไปแล้ว เธอน่ะเป็นเพียงภาพหลอนที่บุชเชอร์สร้างขึ้นมาก็เท่านั้นเอง ทางด้านของฮิวอี้ ตอนนี้เขานั้นกำลังอารมณ์เสียอย่างมาก ที่หมอพยายามจะให้เขายอมรับในการต้องดึงหลอดอาหารออกจากตัวของพ่อ เพราะอาการของพ่อตอนนี้เข้าข่ายสมองตายไปแล้ว และก็น่าจะอยู่ได้อีกเพียง 2-3 วันก็เท่านั้น แม้ว่าฮิวอี้จะพยายามหันไปขอให้แม่ช่วย ว่าอย่าเพิ่งถอดสายอาหารออกเลย แต่แม่น่ะก็ได้แต่พูดว่าเสียใจ เธอน่ะเห็นด้วยกับการที่จะปล่อยให้พ่อจากไปอย่างสงบ แต่ฮิวอี้ดูจะไม่ยอมแพ้ง่ายๆ เขาน่ะมองไปที่สารน้ำเกลือ และกำลังครุ่นคิดอะไรบางอย่าง ที่ตอนนี้เราก็ยังไม่รู้ว่าเขาคิดจะทำอะไรเพื่อยื้อชีวิตของพ่อเขาเอาไว้ ตัดภาพมาบนทีวี ที่รายงานข่าวหลังเหตุอาละวาดนองเลือดที่มหาลัยโกโดคิน หรือเหตุการณ์ในท้ายเรื่องของซีรีส์ใน Gen V นั่นเอง ที่ทั้งมารีมอโรและนักศึกษารวมกัน 4 คน ได้หายตัวไปในหลุมโหว่สีดำ ต่อโดยการรายงานข่าวจากคาเมรอนโคแมน ว่าโดยกฎหมายต่อต้านซูเปอร์ฮีโร่ที่บ๊อบซิงเกอร์เพิ่งประกาศไปนั้น แสดงให้เห็นว่าบ๊อบซิงเกอร์แท้จริงแล้วเขาเป็นพวกฟาสซิสต์จิตฟั่นเฟือนจอมดันทุรัง เป็นจังหวะเดียวกับที่แอนนี่หรือสตาร์ไลท์เดินทางมาพบกับบ๊อบซิงเกอร์พอดี บ๊อบนะขอให้ทีมงานคนอื่นๆออกไปก่อน เพื่อที่เขาจะได้พูดคุยกับแอนนี่เป็นการส่วนตัว ทันทีที่เริ่มการสนทนา ซิงเกอร์ก็ทวงถามวิธีจัดการกับซุประเบิดหัวอย่างนิวแมนจากแอนนี่ทันที แอนนี่ก็สวนกลับทันทีเหมือนกันว่า หากซิงเกอร์โหวตผ่านร่างกฎหมายต่อต้านซุปสำเร็จ ยังไงก็จะสยบพวกซุปเหล่านั้นได้เอง เมื่อซุปถูกแยกออกจากกองทัพ หุ่นของวอตก็จะร่วงไปเอง ซึ่งเธอน่ะสามารถช่วยให้ซิงเกอร์ผ่านร่างกฎหมายนั่น โดยการสนับสนุนจากผู้คนบนท้องถนน โดยแอนนี่เสนอว่าเธอจะกลับมาสวมชุดสตาร์ไลท์อีกครั้ง เพื่อจูงใจประชาชนให้ออกมาลงถนน สนับสนุนร่างกฎหมายต่อต้านซุปของซิงเกอร์ เพียงแต่ซิงเกอร์ต้องสัญญาว่าจะจัดการพวกวอตให้สำเร็จ ฝังกลบพวกมันซะห้ามชักช้า นี่คือข้อแลกเปลี่ยน ตัดภาพมาที่เฟรนชี่ เขาตื่นนอนขึ้นมาในห้องของโคลิน คู่ขาหนุ่มของเขา โคลินนะปลุกเฟรนชี่ตื่นขึ้นมาด้วยเสียงเพลง ซึ่งเป็นแผ่นเสียงโปรดที่พ่อของโคลินเคยเปิดให้เขาฟังเมื่อตอนยังเด็ก โคลินเล่าถึงครอบครัวของเขาต่อ แม้เฟรนชี่จะไม่อยากให้เขาพูดถึงครอบครัว เพราะกลัวว่าโคลินจะเสียใจ แต่โคลินก็บอกว่าไม่เป็นไร เขาอยากเล่ามันให้เฟรนชี่ฟัง ว่าแม่ของเขาเป็นผู้พิพากษาของรัฐบาลกลาง แม่นะรับมือกับบรรดาคดีสุดโหดต่างๆ ในตอนนั้น จนกระทั่งมีแก๊งมาเฟียที่หาดไบตัน ที่มีบอสเป็นผู้หญิง ซึ่งก็คือลูกพี่ของเฟรนชี่นั่นเอง แม่ของโคลินกะจะเชือดไก่ให้ลิงดู แต่พวกมันน่ะดันเชือดแม่ของเขาซะก่อน คืนนั้นมีคนบุกเข้ามาที่บ้านพ่อและแม่ของโคลิน เสียงปืนน่ะทำให้เขาสะดุ้งตื่นขึ้นเลยหลบไปซ่อนที่ใต้เตียง จนเขาสังเกตเห็นที่ข้อเท้าฆาตกรที่ฆ่าพ่อแม่และน้องสาวของเขา ว่ามีแผลเป็นหรืออาจจะเป็นรอยไหม้พอได้ยินสิ่งที่โคลินเล่า เฟรชชี่ก็ถึงกับต้องดึงผ้าห่มมาปิดที่ข้อเท้าของเขาทันที เพื่อไม่ให้โคลินรู้ว่าฆาตกรคนนั้นก็คือเขานั่นเอง ตัดภาพมาที่มูลนิธิสตาร์ไลท์แอนนี่เดินทางมาที่นี่ และทำการให้โคลินและทีมงานเตรียมคำประกาศกันไว้ให้พร้อม แต่โคลินน่ะดูจากสีหน้าไม่ค่อยดีเท่าไหร่ เหมือนกำลังมีอะไรบางอย่าง จนแอนนี่ก็ถึงกับต้องถามว่ามีอะไรหรือเปล่า โคลินน่ะจึงเดินนำแอนนี่ไปที่ด้านหน้าของประตูทางเข้า เมื่อเปิดประตูออก แอนนี่ก็ถึงกับต้องตกใจ เมื่อเห็นเวทีของไฟแครกเกอร์มาโผล่อยู่ฝั่งตรงข้ามของตึกมูลนิธิสตาร์ไลท์นี่เอง ทางด้านของเซสที่ตึกวอตเธอน่ะกำลังทบทวนแผนการที่เตรียมไว้ให้กับทีมงานทุกคนฟัง โดยเซสน่ะได้ให้พวก IO ใต้ดิน เล่นข่าวปลอมต่างๆลงในโซเชียลเรียบร้อย เหลือเพียงให้ไฟแครกเกอร์ได้ปิดเกม โดยเซสได้ส่งข้อมูลบางอย่างบน iPad ให้ไฟแครกเกอร์ดู และเชื่อว่านี่จะเป็นตัวปิดเกมที่สำคัญ ซึ่งไฟแครกเกอร์ก็ดูจะพร้อมอย่างมาก เพราะเธอน่ะรอวันนี้มาทั้งชีวิต ที่จะจัดการกับแอนนี่หรือสตาร์ไลท์นั่นเอง แล้วรายงานสดของไฟแครกเกอร์ยังรายการระเบิดความจริง หรือ Truth Bomb ก็เริ่มขึ้นบนเวทีที่ตั้งตระหง่านตรงข้ามตึกสตาร์ไลท์ก่อนหน้านี้ทุกคนรู้จักเธอแต่ในทางพอดแคสต์ แต่ในวันนี้ VNN ให้เวลาเธอมากถึง 6 ชั่วโมง เพื่อพาอเมริกันชนทุกคนมาพบความจริงอีกด้าน ที่คนยังไม่รู้ของสตาร์ไลท์และบ้านสุดสยองของเธอ หรือก็คือฉากหลังอันน่ากลัวของมูลนิธิสตาร์ไลท์นั่นเอง ทางด้านของแอนนี่ เธอพยายามเคลียร์คนออกจากมูลนิธิ เพราะกลัวว่าเด็กๆ และทีมงานจะเป็นอันตราย เพราะไฟแครกเกอร์มาตั้งเวทีตรงข้ามฟากแบบนี้ สุ่มเสี่ยงที่จะมีการปะทะเกิดขึ้นอย่างมาก ต่อจากนั้นเฟรนชี่ MM และบูชเชอร์ก็เข้ามาสมทบด้านใน แต่แอนนี่น่ะดูจะไม่พอใจที่ MM ยอมให้บูชเชอร์ตัววายป่วงกลับเข้าทีมมาด้วย MM พยายามอธิบายให้แอนนี่เข้าใจว่าเพราะอะไรถึงให้บูชเชอร์กลับเข้าทีม เพราะความกังวลในสิ่งที่โฮมแลนเดอร์และเซสกำลังลงมือทำอยู่ตอนนี้ มันนำไปสู่วันสิ้นโลกชัดๆ ทีมของเราน่ะจึงต้องการให้แม่ย้อยบูชเชอร์คนนี้ MM เลยขอให้แอนนี่เคารพการตัดสินใจของเขาด้วย ซึ่งแอนนี่ตอนนี้ก็ได้แต่ยอมรับ แม้ในใจจะค้านให้บูชเชอร์กลับมาเข้าทีมก็ตาม และบูชเชอร์น่ะก็รีบตรงเข้ามาถามคำถามสำคัญกับทุกคนทันที ว่าใครรู้บ้าง ว่าทำไมไฟแครกเกอร์ถึงพุ่งเป้าทำลายแอนนี่โดยตรงแบบนี้ แอนนี่ที่ได้ยินก็ได้แต่แกล้งตอบว่าเธอเองก็ไม่รู้ ทั้งที่เธอก็รู้อยู่แก่ใจว่าเป็นเพราะเธอน่ะเคยบูลลี่ไฟแครกเกอร์เอาไว้ในวัยเด็กนั่นเอง ไฟแครกเกอร์ถึงมาเอาคืนเธอในตอนนี้ ต่อจากนั้นบูชเชอร์ก็ได้ขอเงิน 50,000 ดอลลาร์จาก MM เพื่อที่จะไปขุดคุ้ยข่าวฉาวมาเล่นงานไฟแครกเกอร์กลับบ้าง แต่ MM ปฏิเสธไม่ยอมให้บูชเชอร์ถือเงินมากขนาดนั้นติดตัวไปแน่นอน ซึ่งบูชเชอร์ก็ได้แต่บอกกับ MM ว่าแล้วนายจะต้องอึ้งถ้าได้เห็นสิ่งที่เขาเตรียมไว้เล่นงานไฟแครกเกอร์ และบูชเชอร์ก็เดินออกจากห้องไป โดยที่ MM ก็เดินตามออกไปด้วย และในตอนนี้บนเวทีไฟแครกเกอร์ก็ได้เริ่มต้นรายการระเบิดความจริง หรือ Truth Bomb ของเธอแล้ว เพื่อทำการโจมตีสตาร์ไลท์กันแบบสดๆบนเวที ตัดภาพมาที่ห้องทดลองใต้ดินโฮมแลนเดอร์ที่กำลังยืนมองไปที่กลุ่มนักทดลองทั้งหลาย ที่กำลังกินเค้กที่เขานำมาให้อย่างตึงเครียด จากนั้นเขาก็เรียกให้แฟรงค์เจ้าหน้าที่อาวุโสคนหนึ่ง มาเล่นโยนบาสเกตบอลกระดาษด้วยกัน โดยโฮมแลนเดอร์น่ะไปหยิบเอาถังขยะออกมาวาง และให้แฟรงค์มาเล่นกับเขา ถ้าแฟรงค์ชนะ 2 ใน 3 ก็จะได้เลิกงานเร็วกว่าคนอื่น ซึ่งแฟรงค์นะก็ตกลง พอเกมนี้เริ่มขึ้นโฮมแลนเดอร์ก็เริ่มเล่าถึงอดีต ว่าเขาหัดเล่นเกมเกมนี้เป็นก็เพราะเห็นแฟรงค์เล่น ตอนนั้นนะเขาถูกให้เข้าไปอยู่ในเตาทดลองร้อนๆและทุกครั้งที่แฟรงค์โยนก้อนกระดาษลงถังขยะได้ แฟรงค์ก็จะหมุนเพิ่มระดับความร้อนขึ้นเรื่อยๆ เพื่อดูว่าผิวหนังของเขาจะไหม้เกรียมในอุณหภูมิที่เท่าไหร่ แต่ถึงแม้ว่าผิวหนังของโฮมแลนเดอร์จะไม่ไหม้แต่ก็ยังคงรู้สึกถึงความเจ็บปวดอยู่ เขาน่ะจำมันได้จนเอาไปฝันถึงทุกวันนี้เลย ทุกอณูความร้อนที่แทรกเข้าไปในร่างกาย ทุกความเจ็บปวดที่แทรกออกมาทางผิวหนัง มันเจ็บปวดถึงทรวงใน และก็สายตาของแฟรงค์ที่จับจ้องมาที่เขา และก็ก้อนกระดาษที่อยู่ในมือ ที่จะกำหนดการทรมานของเขา ว่าจะยิ่งทวีคูณไปมากกว่านี้หรือไม่ ว่าก้อนกระดาษจะลงถังไหมนะ แต่แฟรงค์นั้นก็กลับจำอะไรไม่ได้เลย ที่เคยทำอะไรกับเขาไว้ ซึ่งแฟรงค์ก็ได้แต่พูดว่าสิ่งที่เขาทำมันเป็นเพียงแค่หน้าที่เท่านั้นโฮมแลนเดอร์จึงไม่รอช้า สั่งให้แฟรงค์เข้าไปในห้องอบความร้อนนั่นทันที แม้มาร์ตี้พยายามจะห้าม แต่โฮมแลนเดอร์ก็ไม่สนใจ เขาเปิดประตูห้องอบความร้อนออก และเรียกให้แฟรงค์เข้าไปด้านใน แต่แฟรงค์ก็ยังคงไม่ยอมโฮมแลนเดอร์เลยขู่ว่าถ้าไม่เข้าไปครอบครัวของแฟรงค์ทุกคนจะต้องเข้าไปแทน แฟรงค์จึงยอมทำตาม เมื่อเข้าไปด้านในห้องอบแล้ว แฟรงค์จึงเอ่ยปากเสียใจในสิ่งที่เขาเคยทำลงไปโฮมแลนเดอร์ได้แต่บอกว่าเพิ่งมาพูดอะไรเอาตอนนี้ เขาก็เลยปิดประตูห้องอบและเร่งความร้อนสูงสุดทันที เสียงแฟรงค์อ้อนวอนขอความเห็นใจ ดังลั่นออกมาจากห้องอบความร้อน ทุกคนในห้องก็ได้แต่นั่งก้มหน้าด้วยความหวาดกลัว โฮมแลนเดอร์โยนกระดาษอีกครั้ง แต่ครั้งนี้ไม่ลง ไปพร้อมๆกับร่างของแฟรงค์ที่เริ่มไหม้จนไฟลุกไปทั่วตัว จนล้มลงในที่สุด โฮมแลนเดอร์จึงพูดทิ้งท้ายว่าเขาน่ะยกโทษให้แฟรงค์แล้ว พร้อมกับร่างที่ไหม้เกรียมของแฟรงค์ในห้องอบความร้อน ทางด้านของฮิวอี้ที่เดินทางมาที่ท่าเรือขนสินค้าแห่งหนึ่งพร้อมกับคิมิโกะเพื่อนัดพบกับสายวงในของวอตซึ่งก็คือเอเทรนแต่เมื่อเอเทรนมาถึงก็ถึงกับงงว่าทำไมถึงเป็นฮิวอี้ไม่ใช่เอ็มเอ็มที่นัดเขาออกมาฮิวอี้จึงเผยความจริงว่าเขาน่ะเป็นคนนัดส่งข้อความนัดเอเทรนออกมาเอง เพื่อต้องการจะขอให้เอเทรนช่วยนำ Compound V มาให้กับเขา1โดส ทีแรกในเอเทรนก็จะไม่ยอมช่วย แต่พอฮิวอี้พูดถึงเรื่องราวแย่ๆทั้งหมดที่เริ่มขึ้นก็เพราะเอเทรนที่ฆ่าคนรักของเขา ถึงเวลาที่เอเทรนจะช่วยคนที่ฮิวอี้รักกลับมาแล้วฮิวอี้นะต้องการ Compound V เพื่อช่วยชีวิตพ่อของเขานั่นเอง โดยเอเทรนเมื่อฟังเหตุผลก็ยอมใจอ่อนจะทำให้ แต่ฮิวอี้ต้องสัญญาว่าถ้าเขาช่วยแล้วความบาดหมางในอดีตทั้งหมดทุกอย่างถือว่าเราหายกันแล้ว ทางฮิวอี้นั้นก็รับปาก แล้วเอเทรนก็รีบวิ่งหายไป เมื่อเอเทรนไปแล้วคิมิโกะก็ทุบเข้าที่แขนของฮิวอี้ทันที เพราะเธอน่ะไม่พอใจที่ฮิวอี้หลอกทุกคนเพื่อมานัดเจอกับเอเทรนและยังไปยุ่งกับ Compound V อีก ซึ่งคิมิโกะก็ไม่พอใจที่ฮิวอี้จะไปยุ่งกับสารวีทั้งที่เคยใช้มันไปแล้ว และผลก็ออกมาเกือบฆ่าชีวิตของฮิวอี้เอง แต่ฮิวอี้นะก็แก้ตัวว่าเขาเพียงแค่ต้องการช่วยพ่อของเขาก็เท่านั้นเอง แต่คิมิโกะคิดว่าเขาควรปล่อยให้พ่อตายไปตามธรรมชาติ อย่าไปยุ่งเกี่ยวกับ Compound V อีกเลย ขณะที่ยังคุยกันไม่รู้เรื่อง ก็มีกระสุนปริศนายิงมาใส่ทั้งคู่ ทั้งสองน่ะจึงพากันวิ่งหนี แต่ฮิวอี้น่ะก็ดันวิ่งไปชนเข้ากับรถขนสินค้าจนบาดเจ็บที่ขา คิมิโกะจึงดึงช่วยฮิวอี้มาหลบอยู่หลังรถเก๋งคันหนึ่งก่อน ฮิวอี้ก็ได้แต่งงว่าใครเป็นคนยิงใส่พวกเขาไม่หยุด แต่เมื่อคิมิโกะลุกขึ้นไปมอง ก็เห็นว่าเป็นผู้หญิงคนเดียวกับที่เคยสู้กับเธอ ซึ่งเป็นหนึ่งในกลุ่ม Shining Light จากนั้นคิมิโกะก็พยุงตัวของฮิวอี้ฝ่าหากระสุนหลบเข้ามาด้านในห้องห้องหนึ่ง และเธอนั้นก็หยิบเอาไม้บรรทัดสองอันมาบล็อกเข้าที่ขา และก็พันเทปกาวให้กับฮิวอี้ด้วย จะได้เดินได้สะดวกขึ้น จากนั้นเมื่อรู้แล้วว่าศัตรูคือกลุ่มที่คิมิโกะฆ่าผู้มันตายมาแล้วหลายศพ เธอจึงเตรียมความพร้อมในการต่อสู้ให้กับฮิวอี้ โดยไปดึงเอาแผ่นเหล็กจากลิ้นชักตู้เอกสารไว้เป็นโล่กำบัง และส่งมีดคัตเตอร์ให้กับฮิวอี้พร้อมกับสอนให้เขาใช้มันตัดเข้าที่เส้นเลือดสำคัญที่ข้อมือ และก็จบด้วยการปาดคอ ส่วนอาวุธในมือของคิมิโกะก็คือกรรไกรที่ถูกแยกชิ้นส่วนออกเป็นสองคม และด้ามมีดที่ใช้ตัดกระดาษในออฟฟิศอีกหนึ่งอัน ตัดภาพมาบนเวที ไฟแครกเกอร์กับเดอะดีฟกำลังร้องเพลงปลุกใจแฟนคลับคู่กันอยู่ ส่วนทางด้านของบุชเชอร์และเอ็มเอ็มก็ลอบเข้ามาทางด้านหลังของเวที โดยจัดการการ์ดคนหนึ่งร่วงลงไปกองที่พื้น ในที่สุดเอ็มเอ็มก็ยอมทำตามที่บุชเชอร์ขอ เพื่อให้ได้หลักฐานบางอย่างมาเล่นงานไฟแครกเกอร์ ระหว่างนั้นบุชเชอร์น่ะก็มีอาการมึนหัวและเดินต่อไปไม่ไหว เขาน่ะก็เลยสั่งเสียกับทาง MM ว่าหากเขาเป็นอะไรไปก่อนที่จะทำภารกิจสำเร็จก็ให้ช่วยพาไรอันไปอยู่ด้วย ตามความต้องการของเบกกี้ภรรยาผู้ล่วงลับของเขา ที่ตอนนี้ก็โผล่มายืนให้บูชเชอร์เห็นอยู่ด้านหลังของ MM เพราะบูชเชอร์นั้นมั่นใจว่า MM น่าจะดูแลไรอันได้ดี เพราะ MM เป็นพ่อที่ยอดเยี่ยมคนหนึ่งเท่าที่บูชเชอร์รู้จักมา ต่อจากนั้นไฟแครกเกอร์ก็ลงมาจากเวทีพอดี ทางบูชเชอร์และ MM ก็ตรงเข้าไปหาเธอทันที ซึ่งไฟแครกเกอร์ก็จำพวกบูชเชอร์ได้ ว่าคือคนที่ฆ่าสปรินเตอร์สูบแยกร่างจอมหื่น เพื่อนของไฟแครกเกอร์นั่นเอง โดยบูชเชอร์น่ะก็มีไม้เด็ดในมือเพื่อเล่นงานเธออยู่แล้ว นั่นก็คือคลิปวิดีโอในอดีต ตอนที่ไฟแครกเกอร์กำลังมีอะไรกันในรถของเธอกับเด็กหนุ่มผู้เยาว์อายุเพียง 15 ปี ที่นายอำเภอได้ถ่ายเอาไว้อยู่ในมือ เขาน่ะพร้อมจะกดส่งข้อความพร้อมคลิปลงโซเชียลทันที หากไฟแครกเกอร์ไม่ยอมร่วมมือ บอกทุกสิ่งทุกอย่างที่รู้เกี่ยวกับเซชและแผนการชั่วร้ายทั้งหมดของเธอ แต่แม้จะตกใจกับหลักฐานคลิปที่อยู่ในมือของบุชเชอร์ แต่ไฟแครกเกอร์กลับยื่นมือไปกดส่งข้อความพร้อมคลิปวิดีโอในมือของบุชเชอร์เพื่อทำการโพสต์ข้อความลงทวิตเตอร์ไปเองเลย โดยเธอนั้นก็ไม่สนว่าผลน่ะมันจะเป็นยังไง จากนั้นเธอนั้นก็เดินจากไปทำเอาทางบุชเชอร์และเอ็มยืนงงกันไปทั้งคู่เลยครับ ต่อจากนั้นบนเวทีขณะที่อีซีเคียวซุปบากามในคราบนักบุญที่กำลังพูดกับสาวกอยู่ด้านบนนั้น ไฟแครกเกอร์ก็ตรงขึ้นมาบนเวทีพร้อมกับร้องห่มร้องไห้ และทำการสารภาพความผิดเรื่องในอดีต ที่เธอได้มีสัมพันธ์สวาทกับเด็กชายวัย 15 ขวบทันที ก่อนที่คลิปที่ได้ถูกโพสต์ลงในโซเชียลจะกลายเป็นเรื่องใหญ่ขึ้น ซึ่งแผนละครบีบน้ำตาของเธอก็ได้ผล แม้เธอน่าจะทำผิดไป แต่เธอก็หันหน้าเข้าหาพระผู้เป็นเจ้า เพื่อส่องแสงสว่างนำทางใหม่ให้กับเธอทำเอาสาวกพากันชื่นชมเธอกันยกใหญ่ และไฟแครกเกอร์ยังได้สาดโคลนใส่สตาร์ไลท์ต่อทันที โดยการเล่าถึงเหตุการณ์ในอดีต ครั้งที่สตาร์ไลท์ช่วยเหลือคนครั้งแรกที่ซูเปอร์มาร์เก็ตจากมือปืนที่เดินเข้าไปในร้านและจับตัวประกันเอาไว้ ซึ่งในครั้งนั้นสตาร์ไลท์ก็ได้ทำตัวประกันผู้บริสุทธิ์ตาบอดไปหนึ่งคน แถมผู้บริสุทธิ์คนนั้นก็ยังเป็นแม่ลูกสามที่ต้องกลายเป็นคนพิการเพราะสตาร์ไลท์ซึ่งเรื่องนี้ทำเอาแอนนี่หรือสตาร์ไลท์ที่นั่งดูถ่ายทอดสดอยู่หน้าทีวี ถึงกับต้องเรียกแก้ตัวกับเพื่อนๆในมูลนิธิ ว่าตอนนั้นเธอน่ะยังเด็ก และกำลังพยายามควบคุมพลังให้เป็นอยู่ แต่ไฟแครกเกอร์นั้นก็ยังคงเล่าต่อไปว่าสตาร์ไลท์ในตอนนั้นก็ยังคงเอาแต่ยิ้มให้กับกล้องหน้าตาเฉย โดยไม่สนคุณแม่ที่เธอทำให้ตาบอดเลยทำเอาแอนนี่รับไม่ได้ลุกเดินหนีไปทันทีต่อหน้าเพื่อนๆของเธอ จากนั้นบุชเชอร์และเอ็มเอ็มก็เข้ามาเฟรนชี่ก็ได้แต่บอกว่าดูเหมือนแผนการของบุชเชอร์จะล้มเหลวไม่เป็นท่าเลย แต่บุชเชอร์นั้นก็ไม่ได้รู้สึกอะไร แต่กลับโยนกุญแจรถเทรลเลอร์ของไฟแครกเกอร์ให้กับเฟรนชี่เพื่อไปทำอะไรบางอย่าง เมื่อเฟรนชี่รับกุญแจมาแล้ว แต่ดูเหมือนตอนนี้ในห้องที่แอนนี่ลุกหนีเข้าไปจะมีแสงไฟกระพริบอย่างรุนแรงทำให้รู้ได้ว่าตอนนี้แอนนี่กำลังโกรธอย่างมาก ตัดภาพมาที่เอเทรนตอนนี้เขาลักลอบเข้ามาในห้องพักของโฮมแลนเดอร์ได้สำเร็จ เพื่อมาขโมย compound V ไปให้ฮิวอี้ตามที่สัญญาเอาไว้ โดยเอเทรนก็เริ่มหาที่ซ่อนที่โฮมแลนเดอร์ใช้เก็บขวดสารวีทันที ซึ่งก็กว่าจะเจอนั้น ก็ทำให้เอเทรนได้ไปพบทั้งขวดโหล ที่โฮมแลนเดอร์ใช้เก็บขนเพชรสีขาวงอกของเขา ไหนจะนมจากเต้าที่เขาเก็บมันไว้เต็มไปหมด จนเอเทรนก็ได้เจอกับที่ซ่อนคอมพาวีในที่สุด แต่ในตอนที่เขาหยิบมันขึ้นมานั้นแอชลีย์ก็โผล่มาขู่จะบอกโฮมแลนเดอร์ว่าเอเทรนเข้ามาขโมยคอมพาวี แต่เมื่อเอเทรนถามแอชลีย์ว่าแล้วเธอมาทำอะไรที่ห้องของโฮมแลนเดอร์แอชลีย์ก็บ่ายเบี่ยงไม่ตอบ เอเทรนจึงวิ่งไปดูที่ห้องน้ำที่ที่แอชลีย์เดินออกมา จึงได้พบความจริงว่าแอชลีย์น่ะแอบเข้าไปอึทิ้งไว้ในห้องน้ำของโฮมแลนเดอร์และไม่กดชักโครก เพื่อเป็นการเอาคืนที่โฮมแลนเดอร์หักหน้าเธอต่อหน้าที่ประชุมทำให้ตอนนี้ทั้งเอเทรนและแอชลีย์ตกอยู่ในสถานการณ์เดียวกัน ทั้งคู่จึงเลือกปกปิดความลับให้กันทั้งสองฝ่าย ไม่ให้โฮมแลนเดอร์รู้ถึงสิ่งที่ทั้งคู่ทำ ตัดภาพมาที่ห้องทดลองใต้ดิน โฮมแลนเดอร์ได้เรียกมาร์ตี้ออกมา และย้อนอดีตในวัยหนุ่มของโฮมแลนเดอร์ ครั้งที่เขาซึ่งเพิ่งแตกเนื้อหนุ่มได้แอบช่วยตัวเองในห้องนิรภัยที่เขาถูกจับขังไว้ ขณะที่มาร์ตี้กำลังเปลี่ยนกะเข้าเวรจนได้มาเห็นว่าโฮมแลนเดอร์ในตอนนั้นกำลังช่วยตัวเองอยู่ มาร์ตี้เลยล้อเลียนเขา และแถมยังเรียกโฮมแลนเดอร์ในตอนนั้นว่าน้ำเชื้อ ซึ่งทำให้โฮมแลนเดอร์อับอายและช้ำใจมาก และตอนนี้เองโฮมแลนเดอร์จึงสั่งให้มาร์ตี้ถอดกางเกงออก และทำการช่วยตัวเองให้ทุกคนในห้องทดลองนี้ดู โดยโฮมแลนเดอร์สั่งให้ทุกคนมารวมตัวกันจ้องมาร์ตี้ช่วยตัวเอง มาร์ตี้ที่ไม่มีทางเลือก เพราะโดนขู่ว่าถ้าไม่ทำจะยิงเลเซอร์ใส่ไอ้เจ้าน้อยของเขา มาร์ตี้จึงเริ่มทำต่อหน้าต่อตาเพื่อนร่วมงานทั้งหญิงและชาย โดยมีโฮมแลนเดอร์นั่งหัวเราะเยาะสะใจอยู่คนเดียว แต่ทำยังไงมาร์ตี้ก็ไม่เสร็จและหยุดที่จะทำต่อโฮมแลนเดอร์จึงยิงเลเซอร์จากดวงตาใส่ที่ไอจอนของมาร์ตี้ทันที สร้างความตกตะลึงให้กับเพื่อนร่วมงานคนอื่นๆอย่างมาก ทางโฮมแลนเดอร์ก็หัวเราะออกมาด้วยความสะใจ แล้วจู่ๆเสียงเสียงหนึ่งก็ดังขึ้น บอกให้โฮมแลนเดอร์หยุดได้แล้วทำให้โฮมแลนเดอร์ชะงัก และรู้ทันทีว่านั่นคือเสียงของบาบาร่าผู้เป็นผอ.ใหญ่ของที่นี่ บาบาร่านะได้ขอให้โฮมแลนเดอร์ทำให้มาร์ตี้ได้พ้นทุกข์จากความเจ็บปวดทรมานไปเถอะโฮมแลนเดอร์จึงใช้เท้าเหยียบลงบนหัวของมาร์ตี้จนเละพร้อมกับเอ่ยให้อภัยมาร์ตี้ก่อนตาย จากนั้นบาบาร่าก็ขอคุยกับโฮมแลนเดอร์แบบส่วนตัว เพื่อยุติเรื่องบ้าๆนี่กัน ตัดภาพมาที่ฮิวอี้และคิมิโกะที่กำลังตั้งรับรอการบุกเข้ามาของพวกชายนิ่งไลท์เมื่อพวกมันเข้ามาคิมิโกะก็ปาด้ามกรรไกรหนึ่งข้างเสียบเข้าที่เบ้าหน้าของพวกมันหนึ่งคนจนตายคาที่ทันที และพุ่งตัวไปฟันคอของพวกชายนิ่งไลท์อีกคนโดยด้ามมีดตัดกระดาษร่วงไปอีกศพทันใดนั่นเองที่ผู้หญิงปริศนาคู่ปรับของคิมิโกะก็เรียกให้เธอหันมา พร้อมกับยิงกระสุนปืนระเบิดใส่ร่างของคิมิโกะขาดครึ่งท่อนทันทีฮิวอีที่เห็นแบบนั้นก็ถึงกับเหวอเตรียมจะวิ่งหนี แต่ก็ถูกยิงโดยพวกมันอีกคนนึงขวางเอาไว้ไม่ให้เขาหนีฮิวอีจึงหลบกลับเข้าไปซ่อนตัวในห้องทำงานพร้อมกับเตรียมคัตเตอร์เอาไว้ในมือเพื่อเอาไว้ป้องกันตัว เมื่อพวกมันบุกเข้ามาฮิวอีตรงเข้าชาร์จทันทีจนปืนของคนร้ายหลุดมือไป แต่เขาน่ะกลับถูกพวกมันใช้มีดพกฟันจนต้องถอยไปจนมุม ในจังหวะที่เขากำลังเสียเปรียบจะถูกคนร้ายแทงฮิวอีน่ะก็ได้ใช้มีดคัตเตอร์แทงเขาที่ท้องของมันได้ก่อน จากนั้นก็กรีดไส้จนทะลัก และก็ทำการตัดเส้นเอ็นที่ข้อมือ และตามด้วยการปาดคอ อย่างที่คิมิโกะสอนเอาไว้ จนมันน่ะได้ตายคาที่ไปในที่สุด จากนั้นฮิวอีก็โผล่หน้าออกมาเห็นร่างของคิมิโกะกำลังฟื้นตัว พร้อมเผชิญหน้ากับหญิงปริศนาของชายนิ่งไลท์คู่ปรับของเธอ ซึ่งคิมิโกะนะก็ซัดหญิงสาวคนนั้นร่วงลงไปได้ไม่ยาก จากนั้นคิมิโกะน่ะก็ยื่นมือเข้าไปให้หญิงสาวคนนั้นจับ หญิงสาวจึงเริ่มเล่าเรื่องราวในอดีต ว่าทั้งคู่เคยปะมือกัน ตอนนั้นน่ะคิมิโกะทำให้หน้าของเธอมีรอยแผลเป็น ซึ่งเธอเกลียดคิมิโกะเอามากๆ แต่ตอนนี้น่ะคิมิโกะกลับจำอะไรในอดีตไม่ได้เลยฮิวีที่เห็นแบบนั้นจึงรีบพาตัวคิมิโกะออกจากที่นั่นไป โดยไว้ชีวิตหญิงสาวคนนั้นไว้ไม่ฆ่าเธอ ตัดภาพมาที่เฟรนชี่ เขาน่ะได้ล่อเข้ามาในรถเทรลเลอร์ของไฟแครกเกอร์เพื่อพยายามจะค้นหาหลักฐานในที่พักของเธอ จนเฟรนชี่น่ะได้มาเห็นข้อมูลบางอย่างบนแท็บเล็ตของไฟแครกเกอร์นั่นทำให้เฟรนชี่ถึงกับช็อกไปเลย เป็นเวลาเดียวกันกับที่ไฟแครกเกอร์ก็กำลังจะเปิดข้อมูลสุดช็อกเดียวกับที่เฟรนชี่เห็นใน iPad ให้ประชาชนที่ดูถ่ายทอดสดของเธออยู่ ได้รับรู้ถึงอสูรกายที่แท้จริงภายใต้หน้ากากของสตาร์ไลท์นั่นก็คือเมื่อ 6 เดือนก่อนสตาร์ไลท์พบว่าตัวเองตั้งท้องกับฮิวอี้แต่เธอไม่ต้องการเก็บเด็กเอาไว้ จึงไปที่คลินิกเพื่อทำแท้งเพื่อเอาเด็กออก แอนนี่ที่ดูถ่ายทอดสดอยู่ก็ถึงกับงง ว่าประวัติการรักษาของเธอซึ่งเป็นความลับทางการแพทย์ มันน่ะถูกเปิดเผยมาได้ยังไง นั่นทำให้แอนนี่โกรธมาก เธอรีบเปิดประตูออกไปทันที ทางด้านของเฟรนชี่ในรถเทรลเลอร์ อีซีเคียวได้เข้ามาพบเห็นเขาบุกรุกเข้ามาในที่พักของไฟแครกเกอร์พอดี อีซีเคียวจึงได้ยืดแขนจับตัวของเฟรนชี่เอาไว้ เมื่อเอ็มเอ็มและบูชเชอร์ได้ยินเสียงจากทางวิทยุสื่อสารว่าเฟรนชี่ถูกจับ ทั้งคู่น่ะจึงรีบวิ่งออกไปหาเฟรนชี่ทันที ทางด้านของแอนนี่ เธอบินมาบนเวที และตรงเข้าไปชกเข้าที่หน้าของไฟแครกเกอร์ทันทีด้วยความโมโห เธอน่ะลืมตัวจนอัดไฟแครกเกอร์ซะเละ หารู้ไหมว่ากล้องกำลังถ่ายทอดสดไปทั่วประเทศ ซึ่งเป็นแผนที่เซสวางไว้นั่นเอง เพื่อรอให้แอนนี่โกรธและใช้ความรุนแรงต่อหน้าผู้คนดิสเครดิตเธอ ส่วนทางด้านของเฟรนชี่เขาถูกอีซีเคียวเหวี่ยงกระแทกกระจกรถร่วงไปกองกับพื้น พอดีกับที่บุชเชอร์เข้ามาพอดี พร้อมกับเครื่องหล่อเย็นในมือของเขา พออีซีเคียวยืดแขนจะมาเล่นงานเขา บุชเชอร์ก็พ่นสารหล่อเย็นใส่แขนของอีซีเคียวทันทีจนแข็ง และทำการทุบมันจนแตก ทางด้านของแอนนี่ที่กำลังฟิวส์ขาดจนเอ็มเอ็มต้องเข้ามาห้ามปรามเธอเอาไว้ และเตือนสติว่ากำลังถ่ายทอดสดอยู่ ซึ่งก็ไม่ทันแล้ว เพราะว่าตอนนี้คนในประเทศได้เห็นพฤติกรรมของแอนนี่ที่ชกใส่ไฟแครกเกอร์จนหน้าเละไปหมดแล้วเอ็มเอ็มนั้นจึงรีบพาแอนนี่ออกมาจากเวทีนั่น ทางด้านของบูชเชอร์ที่กำลังถูกอีซีเคียวเล่นงาน โดยใช้แขนที่เหลืออีกข้าง รัดเข้าที่คอจนเขากำลังจะขาดใจตาย จนภาพของเบกกี้ปรากฏขึ้นต่อหน้าของบูชเชอร์เพื่อบอกให้เขาลุกขึ้นมาสู้ต่อ แล้วภาพนั้นก็ได้ตัดไป จนกระทั่งเมื่อบูชเชอร์ลืมตาตื่นขึ้นมาอีกครั้ง ก็พบว่าร่างของอีซีเคียวได้แหลกเละกระจัดกระจายไปทั่วห้อง ทั้งที่ตัวของเขาเองก็ยังไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเขาทำอะไรลงไป เมื่อแอนนี่กับเอ็มเอ็มมาถึงก็รีบตรงเข้าไปช่วยเฟรนชี่ที่นอนสลบอยู่เอ็มเอ็มเห็นด้านในรถเทรลเลอร์เต็มไปด้วยเลือดและเศษเนื้อจากร่างของอีซีเคียวก็ถึงกับตะลึง เมื่อบูชเชอร์หนีออกมาได้ ก็บอกให้ทุกคนรีบหลบกันออกไปจากที่นี่พร้อมกัน ตัดภาพมาที่โฮมแลนเดอร์เขากับบาบาร่าเข้ามาคุยกันในห้องห้องหนึ่งโฮมแลนเดอร์ในย้อนอดีตว่าในวัยเด็กของเขาน่ะเคยเรียกห้องห้องนี้ว่าห้องเลว เพราะมันเต็มไปด้วยความทรงจำแย่ๆของเขา แต่บาบาร่าก็แย้งว่ามันก็แค่ห้องไม่มีเลวหรือดี ทุกคนนะก็แค่ทำหน้าที่ของตัวเองตามคำสั่ง แต่โฮมแลนเดอร์ก็สวนว่าทำไมไม่มีใครห้าม หรือพูดว่าอย่าทำกับเขาแบบนั้น บาบาร่าก็บอกว่าเพราะทุกคนเขากลัวนายไงล่ะ บาบาร่าย้อนอดีตว่า ตอนที่วอตจ้างผู้หญิงข้างถนนคนหนึ่งมาตั้งครรภ์โฮมแลนเดอร์จู่ๆเขาก็ยิงเลเซอร์ออกมาจากตาทะลุท้องของแม่ออกมาลอยขึ้นไปบนท้องฟ้า ทั้งที่สายรกยังไม่ถูกตัดออกด้วยซ้ำเหมือนสัตว์ประหลาดที่หลุดออกมาจากตำนานโฮมแลนเดอร์ในตอนนั้นฆ่าหมอตายไป 3 คน พยาบาลอีก1คน ทุกคนจึงต้องช่วยกันยับยั้งไม่ให้เขาเป็นอันตรายกับคนอื่น จึงเริ่มทำการทดลองความแข็งแกร่ง และไม่อยากให้พวกเราทุกคนผิดหวังในตัวเขา แรงโหยหาการยอมรับ ทั้งที่โฮมแลนเดอร์สามารถพังกำแพงห้องนี้ออกไปเมื่อไรก็ได้ แต่เขากลับไม่ทำเพราะใจหนึ่งโฮมแลนเดอร์ก็อยากจะเป็นคนที่แข็งแกร่งที่สุดด้วย เพราะเจ้าหน้าที่ทุกคนไม่มีพลังจะต่อกรกับเขาได้อยู่แล้ว ทุกคนเป็นมนุษย์ปกติ โฮมแลนเดอร์จึงบอกว่านั่นแหละที่แตกต่าง เพราะเขาไม่ได้อ่อนแอแบบมนุษย์ ไรอันลูกชายของเขาก็เช่นกัน โฮมแลนเดอร์ได้พูดทิ้งท้ายไว้กับบาบาร่าว่าเขาเนี่ยอยากให้เธอรู้ซะจริงๆ ว่าทำไมเขาถึงเรียกที่นี่ว่าห้องเลว ตัดภาพมาที่เฟรนชี่ เขาตื่นขึ้นมาหลังจากที่สลบไป เห็นโคลินกำลังทำแผลให้กับเขาอยู่ แต่ด้วยความรู้สึกละอายใจที่เห็นโคลินดีกับเขาเหลือเกิน ทั้งที่เขาน่ะคือคนที่ฆ่าคนในครอบครัวของโคลิน เฟรนชี่น่ะจึงไล่โคลินไปอย่ามาทำดีกับเขา โคลินก็ถึงกับงงว่าเขาน่ะเป็นอะไรไป จากนั้นเฟรนชี่จึงสารภาพว่าคือเขาเองที่เป็นคนฆ่ายกครัวของโคลิน พร้อมกับเปิดตำหนิที่ข้อเท้าให้กับโคลินดู โคลินที่เห็นแบบนั้นก็ตรงเข้าไปชกเข้าที่หน้าของเฟรนชี่ทันที ที่รู้แล้วว่าฆาตกรตัวจริงที่ฆ่ายกครัวเขา คือคนรักที่อยู่ตรงหน้า จากนั้นโคลินก็ขึ้นคล่อม และทำการบีบคอเฟรนชี่กะจะเอาให้ตายไปเลย เฟรนชี่นายก็ยอมให้โคลินฆ่าแต่โดยดีด้วยความสำนึก จนกระทั่งโคลินน่ะใจอ่อน ปล่อยมือจากคอของคนที่รัก และบอกกับเฟรนชี่ว่าอย่ามาให้เขาเห็นหน้าอีก ไม่งั้นเขาน่าจะฆ่าเฟรนชี่ซะ ทางด้านของเซช เธอน่ะได้เรียกเดอะดีฟให้เข้ามาที่ห้อง โดยเธอน่ะได้เตรียมของโปรดไว้ให้เดอะดีฟด้วย จากนั้นเธอก็เริ่มเล่าถึงตัวเอง ว่าคนอื่นมันสมองจะหยุดเจริญเติบโตในช่วงอายุประมาณ 25 ปี แต่สมองของเซชกลับโตไปเรื่อยๆไม่ยอมหยุด เธอจึงได้ฉลาดกว่าใครๆ เซชน่ะจึงขอให้เดอะดีฟเอาเหล็กแหลมแท่งนี้เสียบเข้าไปที่สมองของเธอหน่อย เพราะถ้าแทงไปที่หัวใจของเธอ เธอก็จะตาย แต่ถ้าแทงไปที่สมอง เธอก็จะไม่ตาย และไม่เป็นตัวของตัวเองไปประมาณ 2-3 ชั่วโมง ซึ่งเธอจะมีความสุขมากในช่วงเวลานั้น แล้วถ้าเดอะดีฟยอมทำให้เธอ เธอก็จะยอมให้เดอะดีฟเล่นเธอทางประตูหลังได้เต็มที่เลย พอดีฟได้ยินแบบนั้นก็ทำตามที่เซชบอกทันที โดยเซชขอให้เขาแทงเหล็กแหลมเข้าไปที่ดวงตาของเธอ ทะลุเข้าไปจนถูกสมองส่วนหน้า และทำการคว้านมัน เมื่อดึงออกมาเซชก็ตกอยู่ในสภาพไร้สติ เหมือนสมองของเธอได้พักไปชั่วขณะ จากนั้นทั้งคู่ก็เริ่มบรรเลงเพลงรักกันอย่างสนุก ตัดภาพมาที่ออฟฟิศของแก๊งเดอะบอยตอนนี้นิวแมนกำลังออกทีวีวิพากษ์วิจารณ์สตาร์ไลท์ที่ออกอาการน็อตหลุดใช้ความรุนแรงทำร้ายคนออกทีวี ว่านี่เป็นความเสื่อมเสียกับตัวของซิงเกอร์ที่ทำงานร่วมกับสตาร์ไลท์เพื่อให้ร่างกฎหมายต่อต้านซุปผ่านความเห็นชอบต่อสภาฮิวอีและคิมิโกะนั่งดูข่าวไปด้วยความหงุดหงิด และแอนนี่ก็กลับเข้ามาที่ออฟฟิศคิมิโกะก็เลยรีบเข้าไปสวมกอดปลอบใจเธอด้านฮิวอีก็โวยวายด่าไฟแครกเกอร์ยกใหญ่ที่เอาความลับส่วนตัวของทั้งคู่มาเปิดเผย ซึ่งแอนนี่ก็ได้แต่บอกว่าตอนนี้ทำอะไรให้ดีกว่านี้ไม่ได้แล้ว จากนั้นก็มีสายเรียกเข้ามาที่มือถือของแอนนี่ฮิวอีจึงขอตัวออกไปเตรียมของเพื่อไปเยี่ยมพ่อที่โรงพยาบาล ซึ่งเป็นสายที่โทรเข้ามือถือของแอนนี่ ก็คือท่านประธานาธิบดีซิงเกอร์โทรมา เพื่อตำหนิการกระทำชั่ววูบของแอนนี่ ซึ่งทำให้เสียงสนับสนุนจากพรรครีพับลิกันหายไปด้วย พร้อมบอกไม่ขอร่วมงานกับแอนนี่อีกต่อไปทำเอาแอนนี่เสียใจมากในเรื่องนี้ ทางด้านของฮิวอี้เขาออกไปที่ตรอกมืดๆด้านนอก เพื่อนัดพบกับเอเทรนที่ได้นำเอาคอมพาวีมาให้เขาตามสัญญา ซึ่งทีแรกเอเทรนก็คิดว่าถึงยังไงฮิวอี้ก็ไม่ยกโทษให้กับเขาหรอก แต่ฮิวอี้กลับตอบรับการช่วยเหลือครั้งนี้ของเอเทรนโดยเขายื่นมือให้เอเทรนจับ พร้อมกับยกโทษให้เขาในเรื่องราวทั้งหมด หายกันแต่โดยดี เอเทรนก็ดูจะดีใจที่ฮิวอี้ยอมให้อภัยเขาแล้วในที่สุด แต่เมื่อเอเทรนแยกตัวกลับไปแล้ว บุชเชอร์ที่แอบสะกดรอยตามมาดูทั้งคู่อยู่ ก็โผล่ออกมาเตือนฮิวอี้เรื่องที่เขาจะใช้คอมพาวีฉีดให้กับพ่อเพื่อยื้อชีวิต โดยบุชเชอร์ก็ยอมรับว่าเขาลองแล้ว โดยขโมยมาจากโต๊ะของเฟรนชี่เมื่อ 4 เดือนก่อน แต่มันก็ไม่ได้ช่วยให้อาการเนื้องอกในสมองของเขาดีขึ้น แล้วแนะให้ฮิวอี้ถอนตัวตอนนี้ยังทัน เพราะสารวีจะยิ่งทำให้สถานการณ์มันแย่ลง ตัดภาพมาในตอนเช้า เมื่อฮิวอี้หยิบเอาสารคอมพาวีที่เตรียมไว้ใช้กับพ่อออกมา แต่สุดท้ายเขากลับตัดสินใจไม่ใช้ยานั่นกับพ่อ พอดีกับที่แม่ของเขาเข้ามาเห็นเข้าพอดี ฮิวอีจึงถอดเสื้อคลุมที่มีคอมพาวีอยู่ในกระเป๋าออกมาแขวนไว้ และถามอาการของพ่อจากแม่ แม่ก็บอกว่าหมอบอกว่าพ่อสามารถจากไปได้ทุกเวลาเลย ฮิวอีก็ได้แต่ก้มหน้าเสียใจกับคำตอบนี้ เขาน่าจึงขอตัวออกไปกดกาแฟให้แม่ แต่เมื่อฮิวอีกลับเข้ามาที่ห้องผู้ป่วย สายน้ำเกลือที่ตอนนี้มันได้กลายเป็นสีฟ้า มันได้วิ่งเข้าไปที่ร่างกายของพ่อ จากนั้นสัญญาณชีพของพ่อก็ดังขึ้น จนในที่สุดพ่อก็ลืมตาขึ้นมา นั่นเป็นเพราะแม่แอบเอาของพาวีของฮิวอี้ที่เก็บไว้ในเสื้อโค้ทฉีดให้พ่อนั่นเอง ตัดภาพกลับมาที่ห้องทดลองใต้ดินอีกครั้ง ตอนนี้ภายในห้องเต็มไปด้วยเลือดของเจ้าหน้าที่ทุกคนกระจายกระจายไปทั่วห้อง ด้านโฮมแลนเดอร์กลับเข้าไปในลิฟต์โดยรอยยิ้มที่สะใจ ภายในห้องที่เละไปด้วยเศษเนื้อและเลือดเหลือไว้เพียงบาบาร่าเพียงคนเดียวที่ยังมีชีวิตอยู่ด้วยอาการหวาดกลัวสุดขีด แล้วเรื่องราวในตอนนี้ก็จบลง ก็จบกันไปแล้วสำหรับตอนที่ 4 ที่ทั้งตื่นเต้นและลุ้นระทึกเอามากๆ ที่ตอนนี้เราได้เห็นแล้วว่าโฮมแลนเดอร์นั้นต้องเจอกับอะไรบ้างตอนที่ยังเป็นเด็ก และเขาก็กลับมาเอาคืนอย่างสาสม ในขณะที่บุชเชอร์เองก็เหมือนจะอาการหนักขึ้นเรื่อยๆ แถมยังแตกหักกับทีมอย่างว่าเล่นทำอะไรไม่สนคนอื่น ต่อจากนี้เรื่องราวจะเป็นแบบไหน ไว้เรามารอลุ้นกันในตอนหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ